นิทานเรื่องสั้น ตู้แห่งจิตใจ ณ หมู่บ้านหนึ่งซึ่งห่างไกลเมืองใหญ่ มีตู้โบราณใบหนึ่งตั้งอยู่กลางศาลา ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ที่นั่นตั้งแต่เมื่อใด แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกเศร้า เจ้าจงไปนั่งหน้าตู้นั้นแล้วใจจะเบาลงเอง เด็กชายคนหนึ่งชื่อการ มีใจอ่อนไหวชอบเก็บคำพูดคนอื่นมาใส่ใจ เขาเศร้าเพราะเพื่อนล้อ เขาเหนื่อยเพราะพ่อแม่ทะเลาะกัน และในวันหนึ่งที่ฝนตก หัวใจของเขาก็หนักเต็มจนแทบล้ม เขาจึงเดินไปยังศาลาเงียบๆและนั่งลงหน้าตู้นั้น ตู้ใบใหญ่สลักลายคล้ายดอกบัวที่ยังไม่บาน และมีตัวอักษรบางอย่างปรากฏขึ้นบนบานประตู แสงนวลเรืองขึ้นจากข้างใน ราวกับแสงเทียนในห้วงค่ำคืน ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น และไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่ฟังดูเหมือนมาจากหัวใจของตู้ คราใดใจเจ้าเศร้าหมอง ให้เธอมองดูเราในตู้นี้ เด็กชายชะงัก และนิ่งฟัง แสงจากตู้ค่อยๆฉายภาพบางอย่าง เป็นภาพของผู้คนที่ทุกข์ใจมากมาย มีภาพเด็กยากจน หญิงชรา คนป่วย คนอกหัก ทุกรูปภาพล้วนมีแสงหนึ่งไหลผ่านกลางอกของแต่ละคน แสงนั้นคือจิต เสียงยังคงกล่าวต่อ จะยากดีมีจน ย่อมไม่พ้นสัจธรรม กล่าวเรื่องของกฎแห่งกรรม ย่อมลึกซึ้ง แม้กล่าวถึงความบริสุทธิ์ ยากแท้ ที่แห่งใดจะมีเหมือน น้ำตาการเริ่มไหล แต่ไม่ใช่เพราะเศร้า เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ เป็นครั้งแรก ว่าเขาไม่ได้ทุกข์เพราะโลกผิด แต่เพราะเขาลืมมองเข้าไปในตนเอง เราคือจิต และเจตสิก อีกพร้อมรูปและนิพพาน ย่อมอยู่ในขันธะและสันดานของหมู่ชน การเห็นภาพของจิต มันไม่ใช่ตัวคน และไม่ใช่ภาพใดๆ แต่มันคือความรู้สึกขณะนี้ที่กำลังดูทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป เขาเริ่มหลับตานั่งนิ่ง และตรึกตรองตามเสียงที่กล่าว หากเธอค้นหาความทุกข์และความเศร้า ที่รุมเร้าดวงจิตให้หม่นหมอง เธอจงมองมาที่เราแล้วตรึกตรอง ความเศร้าหมองจะกระจ่าง และมลายหายจากใจ เช่นหมอกควัน เมื่อเขาลืมตาขึ้น ตู้ก็กลับเป็นเพียงตู้เก่าๆใบหนึ่ง แต่ในใจของการกลับมีตู้ใบใหม่ เปิดขึ้นภายใน ตู้ที่ชื่อว่าสติ และตั้งแต่นั้นมา เขาไม่ได้เศร้าเพราะโลก แต่เขาใช้ความทุกข์เป็นครู สังเกตใจเป็นเครื่องมือ และเงียบฟังเสียงภายใน ดังเสียงของตู้แห่งใจที่เขาจะไม่มีวันลืม